Anabolic beat.
สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับ กิตพลเดชวิสัยครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ รายการนี้ก็จะปรับปรุงทั้งหน้าปก ทั้งวิธีการนำเสนอ ซึ่งจะเป็นแบบการวิพากษ์วิจารณ์ ชัดๆ ช้าๆ หนักแน่น โดย ไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนนะครับ ไหนๆก็มาทำ ช่อง YouTube แล้วก็ให้มันสุดๆไปเลยสำหรับผม วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องแรมโบ้อีสาน ซึ่งผมไม่เคยให้ค่าไม่เคยให้ราคาคนผู้นี้เลย คือคนเราอ่ะ อยู่กับใครแล้ว เมื่อออกจากเขามา สิ่งที่ดีที่สุดก็ไม่ควรที่จะไป โจมตี ไปว่าเขา ตอนนั้นก็อยู่กับคุณทักษิณ ก็แต่งเพลง ร้องเพลง ในเวที ปราศัยเวทีม็อบ คนฟังและน้ำตาร่วงเลย พอย้ายข้างมาอยู่กับพลเอกประยุทธ์กลับเป็นอีกคนหนึ่ง และตอนนี้ก็เริ่มเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะครับ ตั้งแต่ ทำตัวเองได้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี จริงๆแล้วตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกครับ เขาก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกันเยอะแยะมากมาย แค่ รู้จักกับรัฐมนตรี รู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่จำเป็นต้องรู้จักก็ได้ เขาก็สามารถแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีได้ เป็นตำแหน่งทางการเมือง ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรเท่าไหร่หรอกครับ แต่เมื่อลาออก แพ้ภัยตัวเองในการโทรศัพท์ คุยกันเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการหาเสียง ตอนนี้ ก็ไม่ได้มีบทบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่เคยพูดถึง แต่ก็ยังออกมา พูดต่อเนื่องในการโจมตีฝ่ายตรงข้าม ครั้งล่าสุดนะครับ ก็มาโจมตีคุณธนาธร กับคุณพิธา จริงๆแล้วคุณธนาธรกับคุณพิธาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย และผมก็ไม่ได้ชื่นชมไม่ได้ยมชมชอบ อะไรเท่าไหร่ ก็ เคารพในการเป็นหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรค ก็เท่านั้น แต่สิ่งที่จะคุยกันก็คือมีผลออกมาในการ ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ หลังจากนั้นทุกคนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่า คุณธนาธรเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์ คุณพิธาเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหม ถ้าคุณแลมโบ้อีสานจะวิพากษ์วิจารณ์ ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเลยเหมือนกับ คนอื่นๆ ที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญถูกต้องศาลรัฐธรรมนูญ ยุติธรรม ศาลรัฐธรรมนูญอะไรก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเลยได้ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่นี่ มาพูดถึงคุณธนาธรมาพูดคุณคุณพิธา พูดไม่พูดเปล่า ผมว่าเงาหัวจะขาดแล้วนะคุณแลมโบ้ อยู่ๆก็ไปว่าเขาว่าเขาเป็น หัวหน้ากองโจรดีกว่า ที่จะไปเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ผมว่ามันเกี่ยวอะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คือแลมโบ้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปรียบเปยกับใครเพราะว่าไม่มีใครเขาฟังคุณหรอก คุณธนาธร คุณพิธาเขาก็จะมีแฟนคลับของเขามีคนนิยมชมชอบเขาฉะนั้นพรรคเขาไม่ได้สสเยอะแยะถล่มทลายหรอกทั้งเป็นพรรคการเมืองซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมา ในสมัยแรกก็คือพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เป็นการลงทุนลงแรงเอาตัวเข้าแลกสำหรับคุณ แรมโบ้อีสาน และที่หลอกพลเอกประยุทธ์ว่าเสื้อแดงหมดไปแล้วตอนนี้ก็เห็นเสื้อแดงก็ออกมากันเต็มไปหมดเลย นะครับ คุณจตุพร ก็ทำม็อบขึ้นมาม็อบหลอมรวมก็มีเสื้อแดงไปร่วม เยอะแยะมากมาย ผมว่าพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะถึงบางอ้อแล้วว่าจริงๆแล้วเสื้อแดงมันอยู่ในสายเลือดมันไม่มีทางหมดไปหรอกครับ มันเป็นการดูถูกคนธรรมดาไอ้แกนนำที่ย้ายพวกย้ายข้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็แค่แกนนำมันไม่ใช่เสื้อแดงทั้งหมด นะครับสิ่งที่ผมก็อยากจะบอก จะเล่าให้ฟังก็เรื่องแบบนี้ว่าผมไม่ให้ราคาแลมโบ้อีสาน แล้วก็ขอโจมตีด้วยขอประณามด้วย ว่ามันไม่แฟร์หรอก ในการวิพากษ์วิจารณ์ใคร ก็เห็นพูดจังเลยคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณอะไรก็ไม่รู้ จะไปโกรธแค้นอะไรนักหนา ได้เป็นสสก็เพราะเขา ได้มีหน้ามีตาในวงการการเมืองก็เพราะเขา เวลามันไปด้วยกันไม่ได้ความเห็นต่าง ก็แยกออกมา ก็ไม่ควรที่จะไปโจมตี บ้านเดิมที่เราเคยอยู่ นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกนะครับในคลิปนี้ ท่านที่เข้ามาชมใน ช่องกิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ท่านที่ดูใน Facebook ก็เข้ามาดูใน YouTube ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง กระบวนการนำเสนอ เพื่อให้เป็นสากลยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ผมก็จะพยายาม นำเสนอเรื่องราว ตามประสบการณ์ของผมที่มีอยู่ เพื่อ ถ้าได้เป็นประโยชน์ ต่อคนฟังบ้าง ก็ถือว่าผมทำสำเร็จแล้ว สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูนะครับ ก็ มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมจะสร้างที่พิษณุโลกครับวัดราชบูรณะ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้ใน Facebook กิจพลเดชวิสัย แล้วก็ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ทำบุญ หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองอรัญญิก อยู่ข้างๆวัดโคกช้าง และด้านหลังก็เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ นี่ก็คือ สถานที่แห่งหนึ่ง ที่ นักการเมืองท้องถิ่น ได้พัฒนา ขึ้นมา เพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายสถานที่วิ่ง ในบริเวณ อรัญญิก วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านมีความสุขมากๆ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี